มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะครับ วันนี้ได้คุณปู่ทำมานะครับ สี่หนึ่งห้า สี่ศูนย์สี่สาม นะครับ ก็ ช้าอยู่ประมาณ สิบสาม นาทีนะครับวันนี้ นานๆจะได้เห็นคุณปู่ทำนะครับ ปู่ สี่ศูนย์สี่สาม นี่ไม่ธรรมดานะครับ เคยทำรถเร็ว หนึ่งสามสี่ เลยนะครับ ผมเคยถ่ายไว้นะครับ ช่วงที่รถจักรคันอื่นตายนะฮะเลยใช้ปู่ทำ หนึ่งสามสี่ เข้ากรุงเทพนะฮะ มาแล้วครับคุณปู่เสียงคำรามมาเลยนะครับ อ่าไปแล้วครับ